สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่ง ผู้ที่เป็น master ที่มี servant มากที่สุดภายในจักรวาล Fate เท่าที่เคยมีมา Fujimaru ritsuka เป็นตัวเอกของ Fate Grand Order ซึ่งทำหน้าที่ master ของ servant มากมาย เพื่อจุดประสงค์ในการแก้ไขประวัติศาสตร์ที่บิดเบี้ยว อย่างไรก็ตาม servant ที่เขามีความเกี่ยวข้องมากที่สุดคือมาชูคิเรียไลผู้เล่นสามารถเปลี่ยนชื่อและเพศของริสึกะได้ โดยชื่อเล่นคือกูดาโอะและกูดาโกะที่แฟนๆมักใช้ในเวอร์ชั่นชายและหญิงตามลำดับแทนที่จะเป็นชื่อจริงของพวกเขา ความเป็นมาในฐานะที่ฟูจิมารุเป็น self-insert ของผู้เล่นในเกม Fate Grand Order เขาจึงไม่มีประวัติความเป็นมาที่แน่ชัด ฟูจิมารุเป็นเพียงคนที่เพิ่งบังเอิญเห็นใบปลิวการรับสมัครงานที่สถานีคลาวเดีย เขาได้สมัครและได้รับการตอบรับเข้าทำงาน และจบลงด้วยการถูกนำตัวไปที่องค์กรความมั่นคงแห่งคลาวเดีย โดยเข้าร่วมกับคลาวเดียอย่างสมัครใจ ตัวเขานั้นไม่มีประสบการณ์การฝึกฝนเวทมนต์หรือการต่อสู้แม้แต่นิดเดียว เขาทำหน้าที่เป็น master มือใหม่ของคลาวเดีย ลักษณะภายนอกมาชูได้อธิบายว่าในส่วนของกูดาโอะตัวตนที่เป็นผู้ชายนั้น เขามีส่วนสูงปานกลาง มีกล้ามเนื้อเล็กน้อย ตาสีฟ้า และผมสั้นสีน้ำตาลที่ดูรกรุงรัง ในขณะที่ตัวตนที่เป็นผู้หญิงหรือกูดาโกะนั้น เธอมีผมสีแดงออกส้ม ยาวถึงระดับไหล่ รวบหางหน้าม้าไปทางด้านซ้าย ปกติแล้วที่รวบผมของเธอจะมีสีส้ม และตาสีส้มอ่อน ตาอาคมบัญชาหรือเลจูของพวกเขาอยู่ทางขวามือ และลักษณะลวดลายจะแตกต่างกันตามเพศ พวกเขาจะสวม Mystic Coat Mystic Coat มีให้ใช้อย่างหลากหลายตามสถานการณ์ที่พวกเขาไปเจอ ตัวอย่างเสื้อ Mystic Coat ของพวกเขา Chaldea Combat Uniform Maid Association Uniform Atlas Academy Uniform Anniversary Bronze Royal Brand Brilliant Summer Memory of Luna Mar Memoria of the Far Side of the Moon Arctic Legion Chaldea Uniform บุคลิกภาพพวกเขาถูกจัดว่าเป็น Natural Good แต่ Lion King หรือ Arteria Lancer หนึ่งในศัตรูของคลาวเดีย ได้กล่าวว่าพวกเขาเป็นคนดีที่ไม่ได้เกลียดคนที่ทำชั่ว และถึงพวกเขาจะถูกทำร้ายจากความชั่ว พวกเขาก็จะทำดีต่อไป เจมส์ มอริอาตี้อธิบายตัวเอกในทำนองเดียวกันว่าทำดีแต่ไม่เกลียดชังความชั่ว แม้จะถูกความชั่วข่มเหงแต่ก็ยังทำดีต่อไป พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจอย่างมาก และมีพรสวรรค์ในการรับมือกับ servant และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับ servant ที่อันตรายต่างๆ ที่ถูกอัญเชิญมาในคลาวเดีย แม้ว่าเขาจะตระหนักดีว่าทักษะของตนเองในฐานะจอมเวทนั้นมีไม่มากนัก แต่เขาก็เชื่อใจในตัว servant ที่อัญเชิญมา ออก้ามาลีแอนิมุสเฟียผู้อำนวยการคลาวเดียได้อธิบายว่าพวกเขามีความสุขุม แต่ในขณะเดียวกันก็ขี้กังวล ซาสกิโคจิโร่สังเกตว่าพวกเขาขาดความภาคภูมิใจที่นักเวทส่วนใหญ่แสดงออกมา เทพธิดาเควสเซลโคดตั้งข้อสังเกตถึงระเบียบวินัยความชอบธรรมและความจริงจังของพวกเขา และมาชูตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความยืดหยุ่นในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะสุดโต่งหรือแปลกประหลาดเพียงใด เบลลิลิสใคร่ครวญถึงความใจดีของพวกเขาในการช่วยเหลือเธอ แม้เธอไม่มีอะไรที่จะตอบแทนพวกเขา และความเต็มใจที่จะไว้วางใจเธอ แม้จะไม่มีเหตุผลที่จะทำเช่นนั้น เชคสเปียร์อธิบายพวกเขาว่าเป็นคนที่มีหัวใจดุจเหล็กกล้า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอ่อนแอในฐานะจอมเวท ในช่วงต้นของเรื่องในฐานะ master เมื่อพวกเขาถูกโจมตีจาก Shadow Servant ระหว่างปฏิบัติภารกิจที่ First Singularity ฟูยุกิ พวกเขาสามารถสงบสติอารมณ์ได้อย่างดี แตกต่างจากผู้อำนวยการและมาชูที่ตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก และเขายังมีความรอบคอบในระหว่างทำภารกิจอื่นที่ตามมา หลังจากที่พ่ายแพ้วาระที่ 3 ยกย่องความสามารถของตัวเอกในฐานะ master และขอให้พวกเขาอัญเชิญตัวเขาในอนาคต มาชูยอมรับว่าฟูจิมารุเป็นรุ่นพี่ของเธอ มาชูชื่นชม เขาว่าเป็นคนที่เป็นมนุษย์โดยเนื้อแท้แม้จะฐานะปานกลางและไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่เป็นคนธรรมดาที่พยายามทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถ ไม่ทำร้ายผู้อื่นและไม่ยอมแพ้ เป็นมนุษย์ที่เที่ยงธรรม คูฮูลินได้พูดว่าริสึกะเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดในบรรดามนุษย์ที่ฉันรู้จัก เขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเสมอ เรียนรู้จากผู้คนในอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า และเต็มใจที่จะต่อสู้เพื่ออนาคตนั้นเสมอแม้โอกาสนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อฟูจิมารุเข้าทำภารกิจในคลาวเดียเพื่อรวบรวมจอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยโลกในใจของเขาได้เกิดความเครียดเพราะหากไม่สำเร็จมันหมายถึงการล่มสลายของมนุษยชาติ ซึ่งในแอนิเมะ Fate Absolute Demonic Front Babylonia ในฉากย้อนอดีตของผู้กำกับออก้ามาลีแอนิมุสเฟียเขาแสดงออกถึงความรู้สึกไม่มีอำนาจไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ และนั่นคือด้านที่อ่อนแอของเขา เราจะเห็นด้านนี้ของเขาอีกมากมายในบท Lost Belt ความชอบเหตุการณ์ภายในเกมและบทสนทนาของตัวละครแสดงให้เห็นความจริงที่ว่าฟูจิมารุเป็นแฟนตัวยงของ pop culture ที่มีทีมเมชา เช่นกันดั้มและแอนิเมะ Fate Absolute Demonic Front Babylonia ฟูจิมารุเปิดเผยว่าอุชิวากะมารูเป็นฮีโร่ในวัยเด็กของเขา skill ทักษะของเขาในฐานะจอมเวทไม่ต่างจากลอร์ดเอเวอร์ลอยที่ 2 มากนัก แม้ว่าออก้ามาลีแอนิมุสเฟียจะถือว่าเขาด้อยกว่า แต่วงจรเวทมนต์ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนของพวกเขายังคงมีคุณภาพสูงพอที่จะทำให้พวกเขาทำพันธสัญญากับ Servant และถูกแปลงเป็นปิริตอนเพื่อใช้ในการ ray shift หรือก็คือการเคลื่อนย้ายไปยังจุดแปรผันต่างๆ อย่างไรก็ตามเวทที่พวกเขาสามารถใช้ได้จะขึ้นอยู่กับชุด Mystic Code ที่พวกเขาสวมใส่ หากไม่มี Mystic Code พวกเขาแทบจะไม่สามารถใช้เวทมนต์รูปแบบใดได้เลย ทักษะที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของเขาคือความสามารถในการทำพันธสัญญาจำนวนมากกับ Servant ซึ่งเป็นความสามารถที่พิเศษมาก โดยปกติ master จะทำพันธสัญญากับ Servant ได้เพียงคนเดียวในการเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์หนึ่งครั้ง ในปัจจุบันใน Fate Grand Order นั้นฟูจิมารุสามารถทำพันธสัญญากับ Servant ได้มากกว่า 300 ตน เขามีความสามารถพิเศษในการต้านทานพิษ มีทฤษฎีว่าเกิดจากสัญญาของเขากับมาชูคิเลียไลซึ่งทำให้เขามีความต้านทานพิษสูง หรือทักษะการใช้เวทขจัดภัยคุกคามประเภท Fel ที่อยู่ภายใต้ระดับ Mystic ของ Noble Phantasm พวกเขายังแสดงให้เห็นว่ามีภูมิคุ้มกันต่อ Mystic Eye ในการต้านทาน skill เสน่ห์ของซูซุกะโกเซนแต่ไม่สามารถกัน Mystic of Uriel ซึ่งเป็นความสามารถระดับพระเจ้าได้ ในแง่กายภาพตัวตนที่เป็นผู้ชายหรือกูดาโอะดูค่อนข้างแข็งแรง เขาออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งทำให้เขามีกำลังมากพอที่จะสามารถต้านทานทหารโรมันได้เลยทีเดียว ทักษะที่เหลือเชื่อของเขาคือไหวพริบในการควบคุมกลยุทธ์และการจัดระเบียบที่ดีในการต่อสู้กับ Servant ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วย